อืม เขียนไม่ถูกอ่านออก แม่รับไปตื่นยัง เดี๋ยวบ้าไปขยะเลยนะ
โอเค เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เพื่อนเริ่มเสร็จแล้วนะเร็วใครมัวช้าอยู่เร็วลูก
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะลูกนะ
แล้วครับ
อ้าวแคปหน้าจอไว้นะลูกถ่ายภาพหน้าจอหรือว่าแคปหน้าจอไว้นะสำหรับคนที่ไม่เสร็จหรือไม่รอดูวิดีโอย้อนหลังนะหนูก็จะทำงานหลายรอบเหนื่อย
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วค่ะแล้วครับ แล้วค่ะ เขียนหน้าจออีก
ใช่มีคนเขียนหน้าจอและมีคนฟังคุณครูไม่รู้เรื่อง
สี่ห้าหก
อ้าวต่อไป มาหน้านี้ง่ายมาก ข้อใดจัดเป็นมลพิษทางอากาศลูก สามจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ ข้อไหนเป็นมลพิษทางอากาศบ้าง
สามจุดสองค่ะ
สามจุด
สอง
แล้วก็
สาม
สาม
สามจุดสี่ค่ะ
จุด
สี่ค่ะ
สามจุดสองกับสามจุดสี่ สามจุดสองคือแก๊สที่เกิดจากการเผาไหม้
สี่ค่ะ การเผาไหม้ของขยะ
ฝุ่นละอองอันนี้มาจากของอะไรลูกในภาพเนี่ยเป็นของโรงงานอุตสาห
ของโรงงาน
กรรม
ปั๊ม
ส่วนหมอกลงหนาๆเนี่ยไม่ใช่มลพิษนะลูกนะ หมอกลง
มันเป็นอากาศที่หนาว
อ่ะอากาศที่หนาวที่เย็นอุณหภูมิที่ต่ำใช่ไหมคะลูกต่อไปอากาศร้อนและแห้งแล้งความร้อนไม่ใช่มลพิษนะลูกนะ
ค่ะ
ไปต่อ หน้านี้ สี่สิบหกแล้วนะลูกขาไปดูข้างบนก่อนข้อสี่ รูปใดแสดงการเกิดลมได้ถูกต้องระหว่างรูปกอไก่กับรูปขอไข่รูปไหนพิจารณาก่อนแล้วค่อยตอบ ภาพไหนคือการเกิดลมที่ถูกต้อง
ข้อไข่ครับ
ขอไข่ค่ะ
ใครว่าขอไข่ยกมือ ใครว่าขอไข่ยกมือ
หนูรับ หนูค่ะ
ถูก
อ่า หนูหนูยก หนูยก หนูยกมือในช่องแชทเป็นไหมเวลายกมือในช่องแชทหนูทำเป็นไหมลูก
เป็นค่ะ
ค่ะ
ทำยังไงไหนลองทำให้ดูซิ
อืม
เข้าไปตรงตรงนี้แล้วกด
อ่ายกมือในช่องแชทอย่างเงี้ย เออ อ่ายกมือในช่องแชทโอเคใครว่าขอไข่
ยังไงคะตอบคนแรก
อ่าคนที่ยกมือเนี่ยถูกต้องลูกขอไข่ ขอไข่ถูกเพราะอะไรมาฟังคำอธิบาย เพราะอันเนี้ยเขาบอกว่าอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงเขาใส่ลูกศรอุณหภูมิสูงว่าทำไมลูกอากาศมันเป็นยังไงลูก มันลอยสูงขึ้น
ลอยขึ้นค่ะ
อากาศมันลอยขึ้น
ใช่ไหมคะ อ่าอุณหภูมิสูงเขาเป็นลูกศรลอยสูงขึ้น
แล้วก็เลือกยกมือ
อ่ามันชี้ไปว่ามันลอยสูงขึ้น
อากาศบริเวณที่มี
อ่าส่วนอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำเห็นไหมคะต่ำภาพของเขาเป็นยังไงลูก
สูงกว่า
ลูกศร
เขา จะ
ลูกศรเป็นในแนว
ชี้ไป
ในแนวนอนหรือในแนว
นอ น
ถ้าต้นไม้มันช่วยให้ลมเย็น
ราบ บ่งบอกถึงอากาศทำไมลูก
แล้วก็อากาศจะนั่น
จม
อากาศ จมลงค่ะ
อากาศ อากาศจมตัวลง ตรงกับที่ครูสอนไหมแล้วมันก็จะเกิดอะไรขึ้นลูกอากาศเย็นเนี่ยมันจะไป มันจะไป
และ
แทนที่อากาศร้อนการที่มันหมุนไปแทนที่กันเนี่ยเราเรียกว่าลมพออากาศมันเกิดการเปลี่ยนแปลงจากบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง มันจะเกิดการไหลของอากาศจากต่ำไป
อืม เราดูตอนที่ยังไม่ได้เปิด
สูงเวลามันไหลมันเคลื่อนที่เนี่ย เราเรียกว่า
เราเรียกว่า
ลม
ลม
ลมอ่ามันจะเกิดลมขึ้นมานั่นเอง เข้าใจแล้วเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะติ๊กไปในข้อขอไข่นั่นเอง ส่วนใหญ่ตอบถูก
เรียน
อ้าวข้อห้า ข้อห้าลูกข้อใดเป็นประโยชน์ของลมและข้อใดเป็นโทษของลมโดยเขาบอกว่าข้อใดที่เป็นประโยชน์ให้ใส่เครื่องหมาย
ถูกค่ะ
ถูกข้อใดที่เป็นโทษให้ใส่เครื่องหมายกากบาท
ตัวสูงตัว ตัว
อ้าวคุณครูอ่านให้นักเรียนตอบคำตอบนะคะลูกบีเบลกับเป้ คุยอะไรกันลูก ห้าจุดหนึ่ง
ใครพูด
ลมเอาไปใช้ในการผลิตไฟฟ้าจากลมเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษลูกเอาพลังงานลมไปใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ
เป็นประโยชน์ค่ะ
อ่าเป็นประโยชน์เราก็ติ๊กอะไรลงไป
ประโยชน์ค่ะ
ถ
ถูกูค่ะ
ก ห้าจุดสอง
ถูก
ลมทำให้อากาศเย็นสบาย เอลอยากคุยเป้หนูเปิดไมค์อยู่นะ หนูได้ทำตามคุณครูเปล่าลูก
ตามตามค่ะ
เบลเบลกับเป้น่ะ ชื่อปีหรือเป้อะไรเนี่ยลูกหนูได้ทำตามคุณครูไหมลูก
พีค่ะ
เออทำด้วยลูกมัวแต่คุยกันอยู่ ห้าจุดสอง อากาศเย็นสบายเป็นประโย
เป็นประโยชน์ค่ะ
ชน์ ห้าจุดสาม
ประโยชน์
ลมทำให้บ้านเรือนเสียหาย
ไม่
เป็นโท
ค่ะ
ษเป็นโทษแล้วก็กากบาท ลมทำให้การใช้กังหันเพื่อวิทน้ำลมเอามาใช้หมุนกังหันเพื่อวิทน้ำเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษลูก
เป็นประโยชน์
ประโยชน์
อ่าเป็น
ค่ะ
ประโยชน์ค่ะ
ประโยชน์ ลมทำให้เรือประมงออกจากฝั่งไม่ได้
เป็นโทษครับ
ไม่เป็นประโยชน์ค่ะ
อ่าเป็นโทษเนาะออกไปทำมาหากินไม่ได้ประกอบอาชีพไม่ได้ออกชาวประมงออกจากฝั่งไม่ได้
ไม่เป็นประโยชน์
ทำให้คลื่นลมมันแรงใช่ไหมเคยได้ยินพยากรณ์อากาศเขาพูดไหมคะ วันนี้คลื่นลมแรงควรงดออกจากฝั่งเออ
ได้ค่ะ
ต่อไป ห้าจุดหก ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายลมทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายอาจจะเกิดลมแรงต้นไม้หักโค่นเป็น
โทษ
โท
โทษ
ษค่ะ
เป็นโทษ
การแล่นเรือใบเรือใบมันไม่มีเครื่องยนต์ใช่ไหมมันแล่นได้โดยใช้แรงลม การเล่นว่าวอ่าก็เป็นประโยชน์ถ้าไม่มี
ประโยชน์
คุณครูขา
ลม
คุณครูขา ข้อที่ ห้าจุดห้าค่ะ มันมัน
ออกกากบาทใช่
มัน ไม่ใช่เหรอคะ
ถูกลูก ห้าจุดห้า ต้องเป็นผิด ห้าจุดห้า ออกจากฝั่งไม่ได้ต้องเป็นกากบาท ดีมากลูก
ผิด
ห้าจุดแปด การที่เมล็ดพืชกระจายไปงอกไกลจากต้นเวลาเมล็ดมันแก่ใช่ไหมลูกเวลาช่วงจังหวะที่มันจะหล่นจากต้นมาเนี่ยแล้วเกิดลมมันพัดไม่ได้ตกมาที่ใต้ต้นอย่างเดียวลมมันพัดไปตกไกลๆอย่างเงี้ย เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ มันทำให้ต้นไม้เนี่ยไปขยายพันธุ์ได้ในที่ไกลๆก็จะเป็นประโยชน์นะทำให้มัน
ประโยชน์ ประโยชน์
ประโยชน์ค่ะ
ไม่สูญพันธุ์ ทำให้มันไม่สูญพันธุ์นะแล้วก็ปลิวไปตกเหมือนลูกยางหนูเคยเห็นลูกยางไหม ที่มันเป็นเมล็ดแล้วมันก็มีเหมือนใบแห้งติดมาด้วยอ่ะ แล้วเวลาตกอ่ะมันก็จะหมุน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 ปลิวไปตกที่อื่น เคยเห็นไหมมันเป็นเมล็ดลูกยางอ่ะลูก
เคยเห็นค่ะ
อ่ามันจะมีใบแห้งติดออกมาด้วย เขาเอาไปประดิษฐ์เป็นอะไรเยอะแยะเลยลูกยาง เดี๋ยวจบคาบลองไป search ดูนะเมล็ดลูกยาง มันคือพืชชนิดหนึ่งที่ เวลาตกเนี่ย เวลามันจะตกลงพื้นเนี่ยมันจะทำไมลูกมันมีใบออกมาเหมือนปีกเครื่องบินนะลูกมันก็จะหมุนหมุนหมุนแล้วก็ปลิวไปได้ไกลเลยไปตกในที่อื่นได้ ต่อไป อันนี้อธิบายไปแล้วเนอะการเปลี่ยนแปลงของอากาศอุณหภูมิการเกิดลมทีนี้หน้าที่สี่สิบเจ็ด หน้าที่สี่สิบเจ็ดตอนนี้ต้องรู้แล้วแหละ รู้สึกอย่างไร เมื่อมีอากาศรู้ได้อย่างไรว่าอากาศมันอยู่รอบตัวเรา ทั้งๆที่มันมองไม่เห็น
เออเราเอามือเราพัดเราใกล้ๆค่ะ
ว่า
ก็จะรู้ว่า
โบกมือ
อากาศโดนตัวเราอยู่ค่ะ
อยู่
อ่าโบกมือไปมาเมื่ออากาศเคลื่อนที่มาถูกตัวเราเราก็จะทำไมได้ลูกสัมผัสได้ว่ามี ว่ามีอากาศอยู่รอบตัวเราจริงๆนั่นเอง ตอนกลับเข้ามารอบสองเลยสิเหลือสิบแปดคนเองที่จริงรอบแรกมีอยู่ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะมีเพื่อนไม่ได้ทำแบบฝึกหัด
แล้วทำไมไม่เรียนอะคะ
น้อยมากเลยนะจากสี่สิบเจ็ดคนแล้วเข้าเรียนอยู่ประมาณที่ยี่สิบกว่าคนเนี่ยเนาะแต่เราเป็นส่วนดีแหละ ส่วนที่อยู่ตรงนี้คือส่วนดีแหละส่วนที่ มีความรับผิดชอบแล้วส่วนที่รู้จักการแก้ปัญหาและมาถึงเดือนกว่าเนี่ยใครยังบอกว่าตัวเองเข้าไม่ได้เรียนไม่ได้แล้วครูว่าไม่ใช่แล้วนะ มันนานแล้วลูก เราต้องรู้จักการแก้ปัญหาและว่าทำยังไงเราถึงจะได้เรียน เพราะครูเขาสอนเนาะเราต้องหาช่องทางในการเข้าเรียนให้ได้ เราต้องทำให้พร้อมที่สุดในจังหวะที่มันไม่พร้อมเลยนี่แหละแต่เราก็ต้องพยายามพร้อมให้ได้มากที่สุดเนาะ
อืม
คุณครูหลายคนเองก็เหมือนกันลูกบางคนก็ไม่ถนัดเทคโนโลยีเลยแต่คุณครูเขาก็ทำอะไรลูกพยายามที่จะสอนหนูทุกวิชาเลยเนาะ
ต้นกับลูกกัน
ต่อไปข้อสองลูกมลพิษทางอากาศมีลักษณะอย่างคำว่ามลพิษก็แปลว่าอากาศที่มันไม่สะอาด สิ่งมาเจือปนในอากาศเช่นฝุ่นละอองกลิ่นสารพิษ เป็นตัวที่เรียกว่ามลพิษทางอากาศ
อืม
นะเดี๋ยวเวลาครูกดออกจากห้องนักเรียนก็ไม่มีทำไม่เสร็จนะลูกนะคนที่มัวแต่กดเล่นอยู่นะลูกนะ ข้อสามลูก กิจกรรมที่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ
ด่า
มลพิษทางอากาศ
กูใจร้าย
เผาไหม้จากทั้งโรงงานอุตสาหกรรมการเผาไหม้จากพวกเครื่องยนต์รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ เผาขยะ
โอเค
ค่ะ
มีแต่
นักเรียนปิดไมค์ กิตนะปิดไมค์ลูก
ค่ะ คือยังไงเหรอคะจตุคามมี เหรอคะแล้วค่ะพี่นะตัวพี่ยังไม่มีแต่ว่าแฟนพี่อ่ะหมายถึงว่าอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ ค่ะแล้วแล้วยังไงเอ่ยคะ
เสียงบ้านใครคุยโทรศัพท์กันอยู่ลูกเราปิดไมค์ก่อนนะ
ขนลุกขนลุกค่ะ ลุกมาก
เดี๋ยวได้เจอเสียงตัวเองอยู่ในคลิปวิดีโอนั่นแหละลูกนะเดี๋ยวเสียงใครที่คุยกันแล้วก็เผลอหลุดอะไรมาครูบอกแล้วนะว่ามันถูกอัดเป็นวิดีโอนะคะลูก
ไม่ค่อยไม่ค่อยค่ะ
ไปลูกเดี๋ยวจะได้ไปทานข้าวกันเนาะ
ค่ะใช่โอ้โหค่ะค่ะ
มีใครไม่เสร็จไหมคะลูก
ขนลุกค่ะค่ะ
มีใครไม่เสร็จไหมคะ
หนูค่ะ หนูยังไม่เสร็จค่ะ
อ่าเตรียมเลยถ่ายภาพไว้แคปไว้เขียนก็ได้คุณครูรอลูก
ค่ะ
เขียนก็ได้คุณครูรอ
โอ้ ค่ะ
แต่
ถ้าหนูไม่ทันหนูจะ
ไว้ก็คือให้แคปหน้าจอหรือว่าถ่ายภาพไว้นะ
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ
โอเคไหมคะลูกอ้าวทีนี้นักเรียนทราบแล้วเนาะว่าอากาศมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง แล้วแต่ละส่วนเนี่ยมันมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะลูก
สวัสดีครับผมจะบอก
เสียงใครอ่ะลูก เสียงใครเอ่ย
ไม่อยาก
คุณครูจะสรุปแล้วหนูปิดไมค์นะคะ ทุกคนปิดไมค์ให้หมดเลยนะ คุณครูจะสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะว่าในชั่วโมงเนี้ย สิ่งที่เราเรียนแล้วสิ่งที่เราได้คือหนึ่งรอบตัวเรามีอากาศ อากาศไม่มีสีไม่มีกลิ่น แต่เราสัมผัสอากาศได้โดยการลองโบกมือไปมาแล้วเราก็จะสัมผัสอากาศได้ ในอากาศมีแก๊สต่างๆเป็นส่วนประกอบ ซึ่งเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย แก๊สที่มีมากที่สุดในอากาศก็คือ แก๊สไนโตรเจนมีอยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือแก๊สออกซิเจนมีอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถูกแบ่งออกเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สอาร์กอน แล้วก็ยังมีไอน้ำ แล้วก็ฝุ่นละอองอยู่ด้วย
โอ้ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมีปริมาณที่คงที่ ทั้ง เจ็ดสิบแปด ยี่สิบเอ็ด แต่ไอตรง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ครูบอกว่าทำไมถึงใช้การประมาณ เพราะใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นมีปริมาณของไอน้ำอยู่ด้วย
ค่ะ
ซึ่งไอน้ำเนี่ยจะมีปริมาณที่ไม่แน่นอน
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีความชื้นมากหรือความชื้นน้อย
ค่ะ
อยู่ใกล้แหล่งน้ำหรืออยู่ไกลจากแหล่งน้ำ ถ้าบริเวณใดที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ
อืม
บริเวณนั้นจะมีปริมาณของไอน้ำมาก จึงทำให้เป็นปริมาณที่ไม่คงที่ คือมีไอน้ำตัวเดียว อย่างอื่นจะคงที่ตลอด ไนโตรเจนจะต้องเป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เสมอ
ค่ะ
ออกซิเจนจะเป็นยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เสมอ
เสร็จแล้วค่ะ
ส่วน
เสร็จแล้วค่ะ
แก๊สอย่างอื่นค่ะ เสร็จแล้วฟังครูสรุปลูก ส่วนแก๊สอย่างอื่นเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่มันไม่คงที่มีอย่างเดียวเลยคือไอน้ำ นะคะลูก
ค่ะ
แล้วก็มลพิษทางอากาศ คำว่ามลพิษคืออากาศที่มันไม่บริสุทธิ์ไม่ปกติไม่สะอาด มีสิ่ง
ก็ก็เหลือว่าแค่ทำบุญใช่ไหมคะแค่ทำบุญ
เจือปนเข้ามาในอากาศ สิ่งเจือปนเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดี อย่างเช่นฝุ่นกลิ่นสาร ฝุ่นมาจากไหน ฝุ่นก็มาจาก สภาพอากาศ
อาจ
ค่ะ
แม่ลูกอ่า
ารย์
มาจาก
ค่ะ
คนละ
ละอองในอากาศ แล้วก็พวกเชื้อเพลิงการเผาไหม้ การเผาไหม้ก็มาจากโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ
มาจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ใช่ไหมคะก็จะทำให้เกิดควัน
ค่ะ รู้ค่ะ
การทิ้งขยะ ทิ้งไปแล้วเกิดการสะสม เกิดเป็นกลิ่นเหม็น
ค่ะ
กลิ่นที่ลอยขึ้นมานี่แหละ เรียกว่ามลพิษทางอากาศ การเผาป่าก็ทำให้เกิดควัน
อากาศ
ไม่ว่าจะเป็นการเผาป่าหรือแม้แต่ไฟป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
แล้วลูกอะคะลูกลูกสาวเป็นไงบ้างคะ
ล้วนเกิดอะไรขึ้นลูก ควันที่เป็นมลพิษทางอากาศการเผาขยะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ให้เผาแล้ว
อืม
คนที่ทำไร่ทำนาเห็นไหมลูกเขาก็ไม่ให้เผาฟางข้าวแล้วเพราะมันเกิดเป็นมลพิษทางอากาศ ขยะเขาก็ไม่ให้เผาเขามีรถมาเก็บแล้วมีวิธีกำจัดถูกต้องไหมคะเพราะมันทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ
นะ
โอเค ในชั่วโมงนี้เรียบร้อยงานที่นักเรียนได้ก็คือตั้งแต่หน้าที่
ก็น่าจะติดง่ายเรื่องทำบุญแน่เลยเพราะว่าปกติจะเคยทำอยู่ ทำอยู่ตลอด
สี่สิบเจ็ดจนถึงเอ้ยสี่สิบสี่ถึงสี่สิบเจ็ด
นะ อื
แล้วก็ในเนื้อหาใครไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้เลยค่ะลูก
ม
ใครไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้เลยนะลูก มีไหมคะ มีไหมคะลูก
ติดจริงๆไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ทำเคยทำอยู่แต่ไม่ได้ทำก็มันติดช่วงนี้แหละค่ะมัน
อ่า ไม่มีเปิดกล้องถ่ายภาพกันก่อนเร็วเดี๋ยวไปทานข้าวกันแล้วค่ะลูกค้า
ก็ ยิ่งช่วงนี้ด้วย
โอเค พร้อมหนึ่งสองสาม
อ๋อไปทำที่วัดก็ได้
โอ้ยยิ้ม ยิ้มหล่อตรงตอนนี้แหละตอนถ่ายภาพนี่เลยเนาะอ้าว โอเคค่ะลูกไปทานข้าวได้แล้วเจอกันในคาบหน้านะอ่านหนังสือทบทวนดูแบบฝึกหัดอ่านอีกรอบนึงนะคะลูกขาไปสวัสดีค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู